มาแล้วดวงปีไปฮับเอาน้องดอกคูณ อยู่ถ้ำสร้าง
เดี๋ยว อันถือว่าสิเอารถถือว่าไว้ให้เงินทำหรือบ่หรือว่าขี่ไป
บอกเขาจะขี่รถไปนะ
แค่รถไถ
เนาะเลยจ้ะ
ห้าสิครับตามหลังไปเด้อ
อันเจ้าที่เอาไปเอาของในเงินทำอะไร
อืมเขาจะเอารถจักรไปนำ
นี่ครับ ผู้บ่าวแก้เสื้อละสบายดี
สวัสดี
อ๋อไปน้ำนอนใจง่ายขนาดเนาะ
เออเราพูดมาขายเครื่องว่า
บ่บ่มากินแกงหน่อไม้ทันไร
ได้ยินแต่อันแนวเดียว
บ่อยากเว้า
ไปลิ้นได้บ่
หึ
ไปลิ้นแล้วมาเลยบ่
แม่น
ผู้เฮ็ดหยังบาดนี้
สิขับรถไถได้ถอยออก
เบบี้เตรียมเครื่องเตรียมของแล้วครับกำลังเมียน รถ รถยนต์ส่วนตัวครับพี่น้องเฮาสิเอารถไถไปเลยครับมื้อนี้ บ่น่าเชื่อครับว่าลุงปีเตอร์เดินทางมามื้อนี้สิได้ขี่รถไถ ไปเที่ยว กับน้องเบบี้ นะครับโอ้ดีใจดีใจ น้องให้การต้อนรับ สิได้ขี่รถไถแบบธรรมชาติเลยให้เปลี่ยนให้เลย
เพื่อละเบื่อว่าทุก
เบบี้กำลังแปลงรถอยู่ สิเอารถไถไป ฮะ
ติด
อันนี้กุญแจวะนี่ อันนี้อันนี้กุญแจรถด้วยครับนี่เออเดี๋ยวเสียเสียให้เบิ่งครับว่าอันนี้แม่นกุญแจอีหลีหรือบ่นะครับเพราะว่ากุญแจคือเอาไว้สตาร์ทรถนะครับนี่ กุญแจกุญแจ เดี๋ยวเสียให้ พี่น้องได้เบิ่งนะครับขั้นตอน ในการเดินทางมื้อนี้ ปะคือมาคักแท้มื้อนี้ฮะ โชคดีแท้มื้อนี้
โชคดีเนาะ
อืมขอบคุณพระเจ้าเนาะ ที่เดินทางมาถึงมือถึงเวลาแท้ๆน้องเพิ่นก็อยู่เพราะง่ายว่าปกติก็ต้องไปโรงเรียนแล้วมื้อนี้แม่นบ่ แต่ว่าเป็นหยังคือได้คือได้พักเรียนมื้อนี้
วันที่หนึ่งถือวันกรรมกร
วันกรรมกรหรือว่าวันแรงงานแห่งชาติ วันแรงงานสากลเนาะ
แม่ พักบ่เลย
พักเบิดเลยครับทุกอย่างต้องพัก เกี่ยวกับแรงงานทั้งหมดคือพักนะครับพี่น้องนักเรียนก็เลยโชคดี ได้พักเพราะว่าครูต้องพักเนาะแม่นบ่
แม่
กำลังทำความสะอาดรถไถเอาคักๆเด้อ
ญี่ปุ่นเลยจะยับไปกัน
นี่ครับเตรียมทำความสะอาดรถไถ เพื่อที่เอา เดินทางไปเที่ยว น้ำโดนบ่
แม่นสายน้ำดู
สายน้ำโดนพี่น้อง
ใส่อะบ้ากระเด้าคิดว่าใหญ่เนาะไม่ใช่
เออ
โอ้สุดยอดเท่เลยแหละ
เท่เลยได้
เดี๋ยวพูดมันไม่ซื้ออ่ะ
มีแต่ตู้ใหญ่เห็นไหม มันมีสายไฟไปไว้ได้คือเก่า
แบบเอาอันแบบ คิวเก่าคิวเก่าอย่างเงี้ยใส่
ตู้ไอพิง
ตัวหินแบบ
อืมยืมเรา
ขาว
แล้วก็เอาใส่อัน
ยืมแม่ตู้มัน
เขาก็เอาใส่รถมีไปแล้วก็ข้ามากก็เออเจ็ดหนึ่งก็ซึมไป
แล้วคุณ บ่ได้ชวนหมู่ไปอีกบ่
หาหมูเจอก็มาเลยจ้ะ
บ่
แทนหาอีกไหมแทน
แม่
เออกำลัง
น้ำ
ถ้าได้อยู่ไกลจ้ะ
อยู่ไกลกว่าหมู่
แม่ถ้าก็มาฮอดก่อน
โอเค เดี๋ยว
เสร็จน้ำก็ได้อีกไหม
มาอีกผู้หนึ่งแล้วเด้อครับ ไผจื้อได้แน่โอ้เอ้ามาประเข้าเฮือนซ้ำบัดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะเห็นว่าก็ได้
ไปแล้ว
นี่พุ่นล่ะครับเฮาใส่สุดอย่างดีเด้ครับมื้อนี้ แต่ว่าถ้าเบิ่งครับครั้งแรกในชีวิตของลุงปีเตอร์เลยมื้อนี้เออน้องๆต้อนรับแบบ Amazing มากเลยนะครับ เป็นอะไรที่ Amazing มาก บอกได้คำเดียวว่าเป็นอะไรที่แบบว่าพอใจมากแล้วก็มีความสุขมากนะครับ นานมากแล้วนะครับ ที่ลุงปีเตอร์ไม่ได้นั่งรถไถแบบนี้นะครับ นะนี่คักบ่มึงจะจื้อบาดทีนี้ดอกคูณเจ้าสิขับบ่
แม่น
โอ้โหคักบ่บาดนี้
บ่วิดเฮือน
ครับก็สิใส่เสานี่แหละก่อนเนาะ
ตามข้างหลังมาเลย
แม่งเคยบอกเขามาไว้เลยเขาก็ราขายหวยเพื่อนรถไถไปฮอดอีก
สงสัยสิบ่ได้ขายแล้วครับหอยมื้อนี้
ไก่บ่ได้ติ
ไม่ได้ไกลไปไหนเนี่ย
ไก่เออ
กลับมาเราก็มากินหอยอยู่นี่ได้ซะเราก็ซื้อหอยแล้วก็มากินอยู่นี่แหละ
ไก่ตืบได้เนาะ
กินหอยอีกแหละเราก็เนาะ
ไก่ไก่อันพาห้องมันไปอีกเหรอ
มันซ้ายอยู่ไทย บ่ฮอด
บ่บ่
บ่นะ เอ๊ะทางโค้งประตูไปหลายเด้อจ้ะ
เออ
กายครัวโดนไปหน่อยหนึ่งนะ
อืมอืม
น้องปีเคยไปอยู่บ่
กะเคยแบบกายไปซื่อๆ
ไปท่ากัน
บ่ได้เคยไปจักเทื่อครั้งแรกแหละฮะ
พู้น บ่เคยไปเที่ยวเดะ
เป็นครั้งแรกเลย
เป็นครั้งแรกอีกคือกันอีกดวงปีก็ได้
เพราะว่า มันบ่มีเวลาสิได้ไปหั้นนะ
อา
คาเวียกคางาน อันนี้ก็เป็นโอกาสดี
แสบไม่ถูก แม่มันคือเดียว
ว่าดีที่สุดเลยแหละมื้อนี้ฮะ
เนาะ
แม่น
เอาว้าวนี่ คุ้มแล้วไหม สิไปเก็บ
โอ้บ่เครื่องค่ะ
นี่ครับ แก๊งเดิมเลยครับ ขาดผู้ใดฮึนี่ ขาดไผ
ยังปาวินายังแม่ม
นางน้องแม่มน้องแม่ม
อ๋อปวีณา กำลังโทรนำ
ยังบ่ทันได้ไปจักเทื่อ
ฮอดไสแล้วว่าซั้นตอนนี้มาแล้วสองสาวแล้ว มาก็ได้นั่งรถไถไปนำกันอีกพี่น้องเอ้ย สุดยอด
ตักหน่อไม้มานำ
เอาละครับพี่น้องครับ เตรียมเดินทางละเบบี้ก็ได้แจ่วแจ่วบักม่วง นี่แหละครับ สิไปกันแล้วเด้อครับบัดทีนี้ ไปไปไป
ไปไป
โอ้โหข้าวเหนียวอีกพี่น้อง ดวงปีได้ข้าวเหนียวห่อบักใหญ่
ข้าวเหนียว
บ่ได้ใส่ติ๊บไปเด้อนี่ครับใส่รถไถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งกุญแจสตาร์ทเครื่อง
เจ้าสิเจ้าสิเอาไปไหนสิอันตอนนั้นเสียเนี่ย
บ่เฮาก็ใส่รถไถไปเลยแหละ
นี่เราท่าบอกเข้ามานี่
เอออัน
ไล่คันนี่
ฮะ
ไล่คันสเตอร์สปอร์ตเลย
ยืนเอา
ใส่อันเล็กแก่มันกระเจมันใส่
นี่ดิกระแจมันนี่ใส่อยู่ทางไหนกระแจมัน
เดี๋ยวทางพี่
อยู่ทางพุ่นบ่อันนี้น้ำหยังนี่
น้ำละลายใส่
น้ำละละเบิ่งเอารถมื้อนี้เบบี้นำเสนอ
เบิ่งน้ำมันก่อน
ไปเติมอยู่ไสล่ะมีหม้องเติมบ่
มีเลยครับมีข้างหาว
นี่ครับพี่น้อง
ได้สกู๊ปป่ะ
เดี๋ยวนี้
เออมีอันเดียวเลยนะ เอาหลาย เดหมวกเดี๋ยวใจอันนั้นเดี๋ยว
โกโก้ ถอยครับถอย เกียร์ถอยครับเกียร์ถอย ข้างบนมีศาสตร์ว่าเบบี้ ข้างบนมีศาสตร์ครับพี่น้อง นี่ครับรถไถรถไถ รถไถหน้าเดินตามครับเฮาสิเอาไปเที่ยวครับวันนี้ โอ้ Amazing มากเลยครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ หน้าถอยถอยถอย เกียร์ถอยครับเกียร์ถอย ปิดเฮือนครับพี่น้องปิดหัวปิดเฮือน สองไอ้น้องนะครับพาเฮาไปมื้อนี้ เบบี้กับบ๊อบบี้ แล้วก็มี แล้วก็มีสาวๆ ใส่กุ๊บใส่หมวกคือคือ
ให้ละ
ขึ้นทางไหนนี่
ทางนี้ก็ได้ เดี๋ยว
ขึ้นทางนี้วะ พี่น้องมองขึ้น
เลย
ตักด้วย
อีกอีก
เอาจับกล้องไว้เลย
นั่งมันทนได้บ่ คือก็นั่งข้างนะเขานั่งคนเดียวแล้ว
พี่มาพี่
หาเด้อหาเด้อ
แม่นั่งจับเจือ
ลุงปีเตอร์เจ้ากันยับอ่ะนะคะ
ได้บ่
ไอ้
เลย
สุดเด็ด
ไปไป ได้บ่เอ้ย
ย้านปีได้
นี่ บ๊อบบี้ครับ พาข้างรถไถไปเที่ยวครับพี่น้อง อย่าจื้อป่ะดิ ของแท้ ของแท้ของแท้แท้หวะ เออ เออ
ไปหน้า
ฮะ
ไปหน้า
สุดยอดเลย
เย็นดี
เอามือออกเนี่ย นี่
เอาซื้อทำไมน้ำก้อนน้ำเถอะ
สุดยอดเลยครับ ของแท้แท้วะ
เอาเอ็นเอาถังน้ำก้นให้กับเจ้าเนี่ย มันเป็น
สบีได้ สบายดี
เป็นน้ำร้อนเนี่ย
ซื้อน้ำก้อนพี่น้อง
บอกบอกมาก่อน
บอกเลยว่าสุดยอดมากๆของแท้ของแท้
เอา ใช่
แวะซื้อน้ำแข็งนะครับพี่น้องนี่ ซื้อน้ำก้อนนะครับ นะครับ ดวงปีเอามอเตอร์ไซค์ตามไป
เอาสองจุ๊บ
<coughs>
ก้อนเท่าไหร่ละลาย
สี่ อันนี้เป็นแห้งคืออยู่แล้วใส่กรุ๊ปเข้าไปอีกบาดนี้ แห้งคือกว่าเก่าอีกบาดนี้
เงินนั่นก็ได้เจ้า
มายกแล้วพี่
<laughs> พอเนี้ยเงินนะ
ซื้อได้สามสิบสองโคมก็ได้จ้ะ
ใส่ใส่อันใส่โฟมแล้ว สามพันสี่ห้าสิบพัน
เป็นหาซื้อ
โอ้ยเดี๋ยวคุณเออ
ก้อนพี่น้องแข็งน้ำแข็ง
ตกแล้วบัดนี้
น้ำแข็งหรือว่าน้ำก้อนเนาะ
นั่นเนาะ
คนละครับเฮานี่หล่อขนาดครับมื้อนี้ ได้นั่ง ยนต์ <laughs> เขาบอกว่าทานเถื่อนเขาบ่ได้ต้องเอาไปบ่
โบ
ไปไงค่ะ
ปิ้งย่าง
เอาไปปีอย่าง
เอาไปดังไฟผิงหนาว
เครื่องดื่มเด้เบียร์เด้ เดินทางกันแล้วครับพี่น้องเอ้ยบาดที่นี้อืม จักสิเว้าหยังเด้อครับเด้อบ่จักความเว้า อันนี้ก็ทีมโทรศัพท์อยู่ตลอด ม่วนเนี่ยพี่น้องเอ้ย มันม่วนมองมีผู้สาวไปนำนี่แหละครับ ผู้สาวกับแบบ
ไม่ได้ฮ้อนเลย
ธรรมชาติอีหลี พาเขาไปคักแน่ ยอมที่สิตากแดดตากลมนะครับนั่งรถไถไปนำเฮาเลย ทางเลขที่สิบสองครับ ดวงปีเป็นรถนำทางครับพี่น้อง โอ้ มอเตอร์ไซค์ดวงปี
อะไรค่ะ
ใส่น้ำมันละ
เป็นจั่งใดน้ำมันหมด
รู้สึก
ฮะ
ฮ้อน
ฮ้อนเลยน้ำมันหมด
ลงจูง
น้องข่อยลงสิลงยู่กับยู่บ่ได้เลยครับเด้อ โอ้รถใหม่ไฟใหม่วะนี่
เหนื่อย
สิไปไสฮะสองสาวฮะ
ซื้อน้ำมัน
คักเด้อบัดนี้ พาลุงปีเตอร์มา
ก็ยังมีความ
น้ำมันหมด
มาไว้ได้ฮอนแดด
ต้องได้จอดรอครับ
รถได้ค่ะ
มีดวงปีกับเบบี้ครับไปซื้อน้ำมันรถ
ไปเดี๋ยวตากแดด
เขาขับไปมองกันได้บ่มองเดิน
ได้แบบ
ไปไป
ไหนวะ
ลบเข้าไปดีกว่า
มันคือ
เสียว เดี๋ยวรถใหญ่มามันสิยากเนาะ พาน้องมาตกระกำลำบากนะครับมื้อนี้ เออเป็นจั่งใดคักอยู่บ่บรรยากาศ
ผัก
เนาะแบบ
สิเปื่อยเลย
ธรรมชาติคักแน่
ใครแต่มันบ่แดดแล้วนี่
อันเด้ติดได้แล้ว เข้าไปหลบซะก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตอนออกตัวนี่ต้องระวังจักหน่อยเด้อครับเด้อ เออ
เป็นอาทิตย์ของร้าน ไปเองนะว่า
ปั๊มน้ำมันปิดครับพี่น้องเอ้ยสาเหตุที่เราต้องได้ไปซื้อน้ำมัน ปั๊มเพิ่นปิดครับมื้อนี้วันหยุดสากลเนาะ เป็นวันกรรมกรสากล เลยต้องหาหาร้านยากจักหน่อย
เด็กติ๊กก็จะบอก ได้ บ่แล้วแต่
มีแต่ผู้สาวงามๆเด้อครับมื้อนี้เด้อ เป็นสาวเบิดล่ะครับบ่ได้เห็นกันอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์กลับมารอบนี้เป็นผู้สาวเลย
แน่ไว้
จากเด็กน้อยๆเรียนอยู่ชั้นม สี่ ม ห้า ม หก ม เจ็ด
จักสันใจหรือไม่
โซเฟอร์เราก็คัก ขับจนน้ำมันหมดครับพี่น้อง
ครับจะน้ำมันเบิดพุ่นแหละ
ไป
ได้
เดินทางต่อครับพี่น้อง ได้น้ำมันมาใส่ละ
ไปเลยค่ะไปทางไหนบอกว่าสีไข่เดียวที่ไหน ถ้าเราบ่มีอ่ะ บ่มีรถไปซื้อน้ำมัน
เออ น้ำมันเบิด เบบี้กับดวงปีไปซื้อน้ำมัน ได้มาเรียบร้อยใส่รถเรียบร้อย เดินทางต่อครับ สาวๆยิ้มออกแล้ว เพราะว่าบ่ได้นั่งตากแดดแล้ว อันนี้คือสาวเวียดขนาดเลยครับ เออ
มันฮ้อน
แฮงใส่กุ๊กแฮงคือครับ นั่งรถไถไปเที่ยวโอ้สุดยอดเลย อาหารลามาวัง เขาเขียนมาอย่างนะ
ของ
อาหารอย่างนะ
ลา ลามาว่า
นี่พี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ต้องเดินทางครับ
บ๊อบเอาหมวก
คนเอาเครื่องเอาของ
กระดูกสีกำลังไปจองตู้ยังมาทัน จองตู้สุดท้าย
เออเออใส่นี่ได้ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิเปลี่ยนบ่อนจอดรถก่อน บ๊อบบี้ย่านมันร้อนแรงครับย่านเครื่องมันร้อนแล้วมันสิมีปัญหาเนาะ อันตรายเนาะ มันสิระเบิดบ่
เออยาน
หาหมองจอดใหม่ก่อนพี่น้อง อากาศมันร้อนครับ อากาศร้อนแห้ง มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ สายน้ำโดน มีผู้คนมานั่งเล่นเที่ยวนะครับหลวงหลายเลยครับพี่น้องครับ มาฮอดจนได้ครับพี่น้องเลย มาถึงจนได้นะครับ รถไถของเรานะครับ จอดข้างบน พี่น้อง
บอลไทยนะ
ฮะ
มาหลายๆคน
เอาจักมา จะมา เออคือดวงดีเลย ก็ดวงดีจากดวงปีกลายเป็นดวงดีบะดวง
ไข่ ลูกเป็ดนะครับไข่ลูกเป็ดแล้วก็มีตำบักหุ่ง
นี่ก็จะมาให้
ตำบักหุ่งแล้วก็มีไส้กรอกนะครับ พี่น้องเป็นอาหารเที่ยงของเฮามื้อนี้ แล้วก็มีตำบักหุ่งอีกรอบหนึ่งครับ สาวน้อยเอามาเสิร์ฟมีหยังอีกแนวกินเจ้าฮะ
เมื่อระบะพอดีเท่าไหร่
พ่ออยู่ว่าเงินน่ะอ่ะเดี๋ยวพี่น้อง
ให้ทุกคนเลยดีกว่า
รอจังหน่อยเด้อครับเด้อตอนนี้กำลัง
มาจะลงมาแล้วไม่ทำไมอยู่กัน
บกินเด้อถุงฮะ คนมาเที่ยวหลายๆครับพี่น้องเอ๋ยมา มาม่วนนะครับ มาม่วนมาซื่นมาเย็นนะครับ พี่น้องนะครับเด็กน้อยก็มาเล่นน้ำกันเต็มเลย
โอมเด้อไม่ถูกกับพวกมันหนึ่ง มาใส่อันโคมาใส่ผัก
กินข้าวเด้อครับพี่น้องเด้อบัดนี้
เนี่ยไปใส่ผัก
ได้เวลากินข้าวแล้ว
เอา
ตำบักหุ่ง
แนวหมักนะ
แอนเอามาพี่ถุงกันได้ใส่
แจกไม่ขนมเนี่ยขนมมีแจกให้ได้หน่อย
อยู่อยู่ใส่ขนมเฮา
ขนมเนี่ยทางหลังเจ้าค่ะ
เออ
แจกขนมเนี่ยเขาจะมาอ่านนะ
ไข่ดองปีแล้วจะกินข้าวซะก่อนกินข้าวซะก่อนจังแจก
ให้กันเอาลิ้นมือเราไปหาอะไรอย่าง
มีขนมมานำครับมื้อนี้มาซื้อขนมมาแจกเด็กน้อย
ขนมยังอ่ะนะ
ไอ้มือหายบี
เมื่อไหร่ให้บีมหัน
ไม่ให้หลานก็ได้ เป็นนัวเราแบบอร่อยเลย
ป้าคือสุกเหรอ
อันนี้ครับ
สุก
ตัวนี้สุก
มาเด้อกินข้าวเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ไม่ข้าวเดียว
ถามไหม
เด้อ
เปรี้ยวแท้อันนี้
แซ่บอยู่ ทางเขากันทางนี้จบปั๊บซีเฉยๆวะ
เป็นไง
เค็มนี่เฉย
รสชาติฮะมาอีกสองสาวนะครับ จากไทยบ้านใดครับนี่บ่เคยเห็นหน้า
มือหน้ากับไปเด้อ
บ่เคยเห็นหน้าครับพี่น้อง
อันเอาพี่เตอร์เราต้องเย็นเบียร์ซ้อนหับแล้วเลยเนาะ
ฮะ
อะ
มึงไม่นำ
ต้อนรับด้วยการยื่นอ้าวบ่ปี้ขึ้นหน้าแดงวะ
เมาเมา
มาผมทะเลเบิดเจาะ
กินในขนม
อ้าวมื้อนี้เฮากะไอ้ปีเตอร์เราซื้อขนมมาแจกให้กับเด็กๆ แจกให้ผู้ละถุง
น้องดอกคูณหับไป
อ่าน้องดอกคูณ
ขอบคุณ
ลงอยู่ว่ะ โอ้ยเดี๋ยวนี้ เมาแล้วเมาแล้ว มันจางขนาดเลยกินออก
ยังน้ำก้อนมาละ
ลายเทื่อเขาต้องลายเทื่อเขาต้องกินเบียร์น้ำเดียวแม่นแล้ว
ใส่หอยด้วย
เอ้ยหมักแล้วนี่แหละ
พอได้หัว
เออ
ใส่ไฟกินดิ ใส่ไฟไหน
สัญญาณบ่มีเล่นรถเล่นเกมนะท่านแหละเกมในโทรศัพท์ ลาวนั่นค่ะบ่มีค่ะไว้ค่ะ
ขอบคุณ
น้ำมันอย่าพุ่ง น้ำของมันเก็บเอง
เก็บของกลับบ้านแล้วครับพี่น้องบ้านนี้
เราต้องเห็ด
พากันเมื่อได้ครับบ้านนี้
เราต้องทำความสะอาดสูบ เอาบองเบียร์เมื่อขายกันนะพี่น้อง
สุดยอดเลยครับเอากระป๋องเบียร์เมื่อขาย
เพราะว่า
น้องแก้วน้องดวงปี
เราต้องทำความสะอาดเพราะว่าเธอหน้ามาแล้วเขาสิบ่ให้มามานะเพราะว่ามันเห็ดเบิกมา
น้องเบบี แม่ม เมื่อเมื่อเมื่อ
เรือกันเด้อ
กำไรหลายกว่าหมู่เพิ่นนี่ ได้กำไรหลายกว่าหมู่ มาเด้อครับพี่น้องมาเที่ยว ลำน้ำโดนเนาะ มานำกันครับพี่น้องครับ ไอ้ขวดมาทำแบบ ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ย กระหมวกอยู่ในกระเป๋าเจ้า ใช่ขยายไปเด้อ มันไม่เห็นเขาขึ้นไป
เลขยังหะ
เลขหนึ่ง โอ้บ่ได้ฮ้อนเฮาฮ้อนแดดแฮง